สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา หาเสื้อตัวใหม่คนที่เติมแล้วแล้วไม่อยากเติมเพิ่ม เราจะมาหาชุดใหม่ๆให้ทุกคนเล่นกัน ให้ทุกคนลองทำตามดูนะคะ บอกเลย สวยแน่นอน แป๊บนึงนะ แบตหมด นี่นะคะ นี่ก็จะได้เสื้อตัวใหม่แล้ว มันต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะ เนี่ยถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะเออไม่เหมาะเนาะ ลอง ลองดูสิ เนี่ย สวยมาก แถมยังเป็นเอวลอยอีกด้วยนะ นี่ถ้าใส่แบบนี้บอกเลยสวยมาก ก็จะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆด้วยนะคะ เสียงก็อาจจะแหบนิดนึง ชุดต่อไป ชุดนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็มีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ ชุดที่สอง มีเอวลอยนิดนึง สีสวย มีรอยสักดาว กางเกงสวยๆ ถ้าเรายั่วคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชุดที่สาม สามปะวะ ชุดที่สาม มีเอวลอย กางเกง ยีนพับ รองเท้า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
มาเข้าเรื่องกันต่อ ชุดสวยมาก ไม่ลองก็ไม่รู้ สายฟรีท้ายคลิปนะคะ ถ้าไม่อยากเติม เรามีชุดสวยๆน่ารักน่ารักมาให้สายฟรีแล้วก็สายเติมด้วยเนาะ ถึงสายเติมมันจะน่ารักอยู่แล้ว ก็เถอะ ว้าตายแล้ว ผมร้อน ชุดนี้นั่นเอง สายฟรีมาแล้ว อันนี้เป็นของสายฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดสายฟรีกัน ชุดสายฟรีก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวสองอันนี้ไม่เกี่ยว เทนเทนนี่นะคะ ถามว่าเราทำได้ยังไงหรอ นี่ ด้านหลังต้องเป็นทรงผมยาวเท่านั้นนะคะ ต้องปิดเอาไว้ไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะรู้ว่าเราอ่ะเป็นสายฟรี <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เราอยากใช้ทรงผมยาวๆปิดอะ ทรงผมยาวๆ ยาวที่สุดเท่าที่ เราก็จะยาวได้เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เสียงเบลอมากเลยตอนนี้ ชุดที่สอง ชุดที่สองของ
ซื้อนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องแล้ว สายฟรี ก็จะมีไม่มากเพราะว่าสายฟรีแบบสวยๆมันก็จะไม่ค่อยมี อย่างแรกต้องมาเอาของฟรีก่อน เสื้อของฟรี กดไปชื่อตรงนี้ เลื่อนมาสุด เลื่อนลงด้านล่าง เอ๊ะ เห็นอะไรแปลกๆไหม ชุดนี้ยังไงล่ะ มันเป็นคนละชุดกับอันนี้เลย แต่ มันสวยกว่า เห็นไหม รับของฟรีให้หมดเลยนะ มาแล้วก็ใส่ไปเลย เราแนะนำเป็นอันนี้นะคะ รับจาก ตัวละคร ของคนนี้ เพราะมันจะมีกระโปรงสั้นๆ แนะนำไม่ใส่ เพราะมันจะสวยกว่าเยอะถ้าไม่ใส่ ประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีน้อยก็ต้องขออภัย